โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองมะลิประเวศวิทยาโรงเรียนเล็กๆที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและความสุขของเด็กนักเรียนนอกจากนี้นะคะทางโรงเรียนยังสอนให้นักเรียนได้รู้จักเรียนรู้วิถีชีวิตความพอเพียงด้วยจะเป็นเช่นไรนั้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
ชื่อเด็กชายประพงศ์สุวรรณวงศ์ครับชื่อเล่นชื่อกองครับชั้นป.5 ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร ตา หู จมูก ปาก หู
เสียงหัวเราะรอยยิ้มความสนุกสนานของเด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองมะลิประเวศวิทยาตำบลอ่างคีรีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีเป็นเสียงหัวเราะที่ได้จากการจัดกิจกรรมเล็กๆที่คนหลายๆกลุ่มต่างให้ความสนใจมาร่วมจัดกิจกรรมที่โรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองมะลิประเวศวิทยาเป็นโรงเรียนที่ตั้งขึ้นตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่เพราะด้วยคนในพื้นที่ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพรับจ้างทำสวนผลไม้ยางพาราซึ่งมีรายได้เฉลี่ยต่อปีไม่มากนักทำให้คนส่วนใหญ่ต้องมองหาโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านและไม่เป็นปัญหาและอุปสรรคต่อการเดินทางสำหรับนักเรียนสำหรับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองมะลิประเวศวิทยาปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นเด็กเล็กก่อนวัยเรียนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนประมาณ 130 คนซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนในพื้นที่ที่เดินทางมาแบบมาเช้าเย็นกลับโดยผู้ปกครองรับส่งส่วนนักเรียนที่อยู่นอกเขตบริการต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือเป็นนักเรียนที่มาจากประเทศกัมพูชาทางโรงเรียนก็จะให้นักเรียนได้พักค้างที่โรงเรียนในโครงการนักเรียนบ้านไกลอย่างเช่นเด็กหญิงเมิร์ฟและเด็กชายโกโบริชาวกัมพูชาที่มาเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ ขณะที่การเรียนการสอนของโรงเรียนแห่งนี้ได้มุ่งเน้นไปที่การให้ผู้เรียนได้มีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการควบคู่กับวิชาชีพที่เน้นการปฏิบัติจริงโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนและดำเนินการตามโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนอกจากนี้การเรียนรู้วิถีชีวิตความพอเพียงก็เป็นส่วนหนึ่งที่ครูได้ปลูกฝังให้กับเด็กนักเรียนแห่งนี้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลาปลูกผักรวมทั้งการปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดิน การจัดกิจกรรมต่างๆทั้งการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแจกของรางวัลเล่นเกมล้วนเป็นกิจกรรมที่สร้างความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กๆให้เด็กๆได้มีรอยยิ้มที่นอกเหนือไปจากการเรียนการสอนและความสุขที่ครูได้มอบให้กับนักเรียนซึ่งหากใครที่ต้องการจะเดินทางไปจัดกิจกรรมดีๆหรือมอบความสุขให้กับเด็กๆก็สามารถไปได้เช่นกันไปเติมเต็มความสุขให้กับพวกเขาเหล่านี้เพื่ออนาคตที่ดีของเด็กๆกันค่ะ